น้ำตกที่จริงใจ น้ำตกเอราวัณ อุทยานแห่งชาติเอราวัณกาญจนบุรี กินลม ชมวิว ที่พักสุดชิล เดินเล่น feel ดี เติมพลังงานธรรมชาติแบบ 1000%มาครับ ผมจะพาไปชมความงามของน้ำตกเอราวัณ ก่อนจะเข้าไปในอุทยานก็แวะกินข้าวกันก่อน แถวนี้ร้านอาหารเยอะ วิวสวยทุกร้าน แทบไม่ต้องเลือกร้านเลย คืนนี้เราก็จะนอนที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณเลย รายละเอียดเกี่ยวกับที่พักเดี๋ยวลงไว้ในแคปชั่นนะครับ และนี่คือบรรยากาศก่อนจะถึงที่พักบรรยากาศดีสองข้างทางคือเขียวสะใจมาก และนี่คือบ้านพักของเราในค่ำคืนนี้ครับ ข้างในบ้านพักคือสวยและกว้างมาก มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบ เปิดประตูระเบียงออกมาก็เจอวิวสีเขียวสวยสบายตา สูดออกซิเจนได้เต็มปอด ห้องพักชิลขนาดนี้ใครมันจะอยากออกไปข้างนอก แต่เป้าหมายของเราในวันนี้ คือชั้น 7 ของน้ำตกเอราวัณ ก็เลยต้องออกไปตะลุยกันหน่อย จากที่พักเดินไปถึงทางขึ้นน้ำตกก็ไม่ไกล 10 นาทีเอง สำหรับใครที่ตั้งใจจะมาเล่นน้ำต้องเช่าเสื้อชูชีพจากอุทยานนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพราะมีบางจุดที่อาจจะลึก
นี่ฉันอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยมีแต่ฝรั่ง
คนเยอะมาก
เออมีแต่
อันนี้ขนาดเรามาไม่ตรงวันหยุดนะเนี่ย คนเยอะมาก ทางเดินขึ้นน้ำตกไม่ยากเท่าไหร่ครับ เดินกันเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบ ฟังเสียงน้ำตก ฟังเสียงธรรมชาติ รับชมความสวยงามที่อยู่ข้างหน้า จุดชมวิวแวะพักเหนื่อย ผมขอบอกเลยว่าไม่มีมุมไหนไม่สวยเลย
เปลี่ยนชุดแล้วจ้า เพราะว่าอยากเล่นน้ำ <laughs> ฝนตกก็เลยเปลี่ยนเลยแล้วก็พร้อมเล่น
ฝนตก จำใจเปลี่ยน
ตอนนี้ก็อันนี้คือชั้น 4ป่ะ
ยัง
ยังเหรอ
ไม่ถึงชั้น 4เลยกำลังไป
แล้วกลายเป็นชุดนักประดาน้ำไปเลย
จะบอกว่าทางอุทยานมีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ เผื่อใครไม่ได้อยากจะเล่นน้ำแต่อยากมาเดินป่าก็ได้นะครับ และนี่คือชั้นที่ 7 ของน้ำตกเอราวัณ น้ำตกที่จริงใจ น้ำใสไหลเย็น เสียงซู่ซ่าของน้ำตกคลายความเหนื่อยของวันทั้งวัน ความเย็นของน้ำธรรมชาติเหมือนกำลังแช่แข็งความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน ความสุขของการได้เล่นน้ำเหมือนย้อนอายุให้เรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ที่ตัวโตขึ้นเฉยๆเท่านั้นเอง เรายังคงเป็นเด็กเสมอ ที่ได้ตื่นเต้นกับการเที่ยวเล่นตามใจชอบ แม้เวลาความสนุกของเด็กจะจบลง และต้องกลับมาเป็นผู้ใหญ่ ความสนุกตรงนั้นจะกลายเป็นพลังงานความสุขของเราเสมอไป
เมื่อกี้เจอลิงสองสามตัวผมก็เก็บโทรศัพท์ไปเลยฮะ
มันไม่ใช่สองสามตัวครับที่เราเห็นนะ
อืม
ไอ้ที่มันซุ่มอยู่อีก
ซุ่มอีกใช่ไหมฮะ
คนซุ่มโจมตีประมาณกี่ตัวคะ
ลึกอะ
6 ถึง 70
โอ้
นาทีเดินแป๊บเดียววงแตกเลย
อ๋อ
อืม
จะรู้เลยมีกี่ตัวกระโดดให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โหเขากลัวเจ้าหน้าที่เหรอคะแบบ
เขา ลบกันบ่อย
<laughs>
มากันได้นะครับ น้ำตกเอราวัณ รอคุณอยู่